สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับหนังสติ๊ก slingshot ค่ะวันนี้โอก็จะมาแนะนำหนังสติ๊ก ของเรากันนะคะเอาบางตัวในนี้นะคะจะขายอยู่หน้าเพจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยค่ะ เอาตัวแรกเป็นตัวที่โอจับนี้นะคะ นี่ตัวนี้สีเข้มๆแบบนี้จะเป็นไม้ลักค่ะ นี่ไม้ลัก ขนาดนะคะ ขนาดเดี๋ยว ดูในเพจที่โพสต์ขายนิดนึง นี่นะคะ ไม้รักของเราขนาดจะอยู่ที่ ง่ามกว้างนะคะ 1.8 นิ้ว แล้วก็ลึก 2 นิ้ว ความยาว 6.5 นิ้วค่ะนี่สีเข้มเลยนะคะตัวนี้จะขายอยู่ที่600 บาทค่ะ ไม้รักไม้มงคลนะคะ หายากมาก นี่ มาวัดให้ดูสดๆก็ได้ค่ะนี่ ประมาณ 1.8 ลึก 2ค่ะแล้วก็ความยาว 6.5 นิ้ว นี่ค่ะ ยางตัวนี้จะเป็นยางจีนนะคะ มัดออกข้างแบบไทยแต่เป็นยางจีนก็ยิงเหมือนยางไทยเลยค่ะนี่ ลักษณะการยิงก็จะแล้วแต่คนถนัดกันนะคะ แบบนี้ก็สามารถเล็งแบบจีนได้เหมือนกัน นี่แต่ว่า มัดออกข้างนะคะนี่ยาง 0.8 มิล แล้วก็หนังรองนี้จะใช้เป็น เหมาะกับลูกกระสุนลูกดินนะคะ ลูกดินที่ขนาดปกติ ถ้าลูกเล็กๆก็จะจับยากนิดนึงนะคะ นี่ตัวแรกของเรา ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นทรงคล้ายๆกันค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะคะ จะดูว่าจะสังเกตว่า ไม้ประดู่จะสีต่างกันไปนะคะ นี่อย่างตัวนี้ สีจะเข้มอ่อน เดี๋ยวตัวนี้ค่อยมาแนะนำกันเนาะ เอาตัวนี้ก่อน อันนี้เป็น ไม้ประดู่นะคะ ขนาดเดี๋ยววัดขนาดสดๆดีกว่า นี่ ขนาดประมาณ 2 นิ้วนะคะ ง่ามกว้างนะคะ 2 นิ้ว ง่ามลึก 2 นิ้วค่ะ นี่ แล้วก็ ยาว 6 นิ้ว มัดยางจีนเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นยางจีนขนาด 0.8 มิลค่ะ หนังรองเป็นหนังรองขนาดใหญ่ นี่ นะคะ นี่ด้านหน้า ด้านหลัง จับเหมาะมือค่ะ ยิงแบบไทยก็ได้แบบจีนก็ได้ นี่ ตัวนี้โอไม่แน่ใจว่ามีอยู่ในเพจขายอยู่ในเพจหรือเปล่า มีนะคะ ตัวนี้350 บาท ตัวนี้ราคา350 บาทค่ะ ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ เดี๋ยวค่าจะส่งเราคิดค่าส่งเคอรี่60 บาท ใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวที่2ของเรามาตัวต่อไป เป็นตัวเล็กตัวนี้แล้วกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะพิเศษนิดนึงค่ะ เป็น ไม้ประดู่เหมือนกัน แต่เป็นไม้ประดู่ลายเสือนะคะ นี่ ให้ดูกันใกล้ๆเลย นี่ค่ะ เป็นการคว้านแบบมัดพาดหัวแบบนี้นะคะ นี่ เป็นคว้านแบบนี้ก็มัดออกข้างได้เหมือนกันค่ะ แต่มันก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ แบบนี้จะสวยกว่า แล้วก็วิธีการยิงนะคะ ก็จะจับแบบ ก็แบบที่โอถนัดเลย ก็คือยิงแบบ จีนแล้วกันเนาะ นี่ เป็นยาง 0.8 มิลเหมือนกัน หนังรองจะต่างกันก็คือ ตัวนี้จะเป็นหนังรองยิงลูกเหล็กนะคะ ก็คือใช้ยิงลูกกระสุนดินขนาดปกติก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าขนาดเขาก็จะไม่พอดีกัน นี่ ขนาดก็จะแบบ เหมาะกับยิงลูกเหล็ก นี่มากกว่า หรือลูกกระสุนดินไซส์ที่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นประดู่ลายเสือนะคะ ตัวนี้ขายอยู่หน้าเพจนะคะเดี๋ยวมาวัดขนาดกันดูค่ะ ดูขนาดในนี้ก็ได้เนาะนี่หน้าเพจ Facebook ของเรา เอาเป็น ง่ามกว้าง 1.8 ลึก 0.8 แล้วก็ความยาวของเขานะคะ จะ ยาวแค่ 4 นิ้วเองก็ถือว่าเป็นไซส์มินินะคะ นี่ ราคาจะขายอยู่ที่ 700 บาท ประดู่ลายเสือนะคะ หายากมากดูลาย นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ จับ เหมาะมือมาก เป็นมินิกระทัดรัด พกพาสะดวกนะคะ นี่ เป็นมัดแบบพาดหัว โอเค ไปดูตัวต่อไปกันค่ะ ตัวต่อไปเอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เอาตัวนี้ก็เป็น ทรงตาอ้วง <laughs> นี่จะเรียกว่าอะไร เป็นเจ้าอ้วนแล้วกันนะคะ เอาเรียกให้ถนัด เจ้าอ้วนนะคะเนี่ยทรงนี้มาฮิตฮอตมากเลยหลังๆ อันนี้เอามาแนะนำเอามาให้ดูกันนะคะ ขนาดของเขาจะง่ามกว้างประมาณ 1.8 มิลลึก ประมาณ 0.8 นิ้ว อ่ะเมื่อกี้โอพูดมิลใช่ไหม1.8 นิ้วนะคะงามกว้าง 1.8 นิ้ว งามลึก 0.8 นิ้ว นี้แล้วก็ ตัวเขาจะยาวประมาณ 4 นิ้วนะคะ นี่ก็จะ คล้ายๆขนาดพอๆกันกับตัวนี้เนาะ แต่ตัวเนี้ยก็จะอ้วนๆบางคนเห็นอ้วนๆถามว่าจับถนัดไหมนะคะ นี่จับถนัดมาก โอเคยลองทำคลิปเป็นตัวนี้แล้ว คือชอบมากเลยนะคะ เต็มไม้เต็มมือดีมากๆเลย ก็คือเล็งก็เล็งแบบจีนนะคะ มัดแบบพาดหัวยาง 0.8 มิลนี่ แล้วก็หนังรองเป็นหนังรองยิงลูกเหล็กนะคะนี่ หนังรองยิงลูกเหล็กก็จะมีหลายขนาดเหมือนกันนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นขนาดที่ ขนาดโอเรียกว่าขนาดกลางแล้วกันเนาะ มันจะมีขนาดเล็กกว่านี้นิดนึง อันนี้ก็ ยิงก็เล็งประมาณนี้ จับ เห็นชัดไหม ตามไปดูในคลิปได้นะคะ มีคลิป ที่โอเทสนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ นี่ ลายสวยมาก ไม่ใช่ประดู่ลาย แต่ว่าลายสวยมากเลยนะคะนี่ ประมาณนี้นี่ตรงมนๆจับเหมาะมือมากเลยค่ะ โอเค ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายของเราจะเป็นตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นประดู่แต่จะเป็นส่วนที่อยู่ตรงปุ่มนะคะ นี่มีปุ่มแทรกมานิดนึงข้างหน้านี้สวยมากเลยนะคะ ปุ่มประดู่นะคะ นี่มัดยางจีนแบบพาดหัว ขนาดของเขานะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ ง่ามกว้าง ประมาณ 1.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ง่ามลึกประมาณ 1.2 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ ประมาณ 5 นิ้วค่ะ นี่ 5 นิ้วนะคะ อันนี้มัดยาง 0.8 มิล หนังรอง นี่หนังรองขนาดกลางนะคะ ทรงนี้สวยมาก เป็นปุ่มประดู่นะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ เท่าไหร่นะ ขายอยู่ที่ 400 บาทนะคะ เป็นทรงนี้สั่งทำหรืออะไรเงี้ย ก็สั่งทำอยู่ที่ 400 บาท มัดให้ไปแบบนี้พร้อมยิงเลยนะคะ นี่ ใครสนใจแบบไหนก็สามารถสั่งทำได้นะคะ ระยะเวลาก็เดี๋ยวทักมาในเพจหรือคอมเมนต์ไว้คุยกันหลังไมค์เนาะ ถามระยะเวลาตามคิวอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยว โอจะแจ้งแล้วก็ แจ้งรายละเอียด หรือใครอยากให้ทำทรงไหนอะไรยังไงก็ ส่งแบบมาได้นะคะ ส่งแบบมาแล้วก็มาคุยกันคุยรายละเอียดกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กับ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ